สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacle Star นะคะ ไม่ได้พบกันนานเลย ไม่ทราบว่าทุกท่านยังคงสบายดีอยู่ไหมคะ ต้องขอโทษจริงๆที่ห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะ คลิปของชาวราศีตุลคนโสดนะคะ ว่าความรักของพวกคุณนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาอัปเดตกันเลยนะคะ ว่าชาว ราศีตุลนะคะ ความรักของพวกคุณ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เออ ห้าดาบ เหรียญ ชาวราศีตุลคะ ผู้อ่านมองว่าคุณนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะเคยนะคะ ที่มีความ ขัดแย้งนะคะ กับใคร นะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณเนี่ย ค่อนข้างจะทำให้คุณรู้สึก ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะคะ อืม แต่ณตอนนี้ผู้อ่านมองว่าคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ชาวราศีตุลทั้งหลายอืม คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่คุณเองอะ ได้เขาเรียกอะไร transform ได้เปลี่ยนตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะมีการเขาเรียกอะไรอะขัดแย้งกับตัวเองบ้างนะคะ ในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณขอ หรือในสิ่งที่คุณหวังนะคะ สำหรับคนที่โสดมานาน หรือโสดมาได้ระยะหนึ่ง หรือเพิ่งโสดก็แล้วแต่ คุณอาจจะมองว่าต่อไปเนี้ยใครที่เข้ามาคุณก็ต้องการคนที่จริงจังกับคุณเท่านั้น คุณอยากเริ่มต้นใหม่นะ แต่คุณอาจจะกลัวนะคะ อาจจะเนี่ยเป็นความกลัวของคุณเองนะคะ เจ็ดดาบ อาจจะกลัวว่าสิ่งที่จะเข้ามาเนี่ยจะเข้ามาทำร้ายคุณอีกไหมนะคะ แต่ผู้อ่านมองดูว่า คนที่จะเข้ามาเนี่ย ต่อไปจากเนี้ย คุณอาจจะเขาเรียกอะไรล่ะ เอ่อ ดูนานนิดนึงนะคะ ตอนเนี้ยคุณน่ะมีสถานะเป็นแฮงแมนเนาะ คุณมีความแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่กับความรักใหม่ที่จะเข้ามาเนาะ สำหรับคนโสดนะคะ ตอนนี้คุณมีการขัดแย้งในตัวเองค่อนข้างเยอะ คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บมาเยอะก็ได้นะคะ คุณเลยรู้สึกว่าณตอนนี้คุณอยากจะแบบว่าอยู่นิ่งๆ take time ใช้เวลานะคะ สี่เหรียญดู นะคะ ให้รอบคอบว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ย จะ เป็นยังไงนะคะ แต่คุณก็ยังมีความศรัทธาอยู่เสมอแหละว่าคุณจะต้องเจอคนที่ใช่นะคะ แต่คุณเหมือนกับว่าคุณไม่รีบร้อนอะไรนับต่อจากนี้ เพราะคุณได้ผ่านความแบบอาจจะเจ็บปวด อาจจะแบบเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคเนาะที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นน่ะตอนนี้คุณน่ะ อาจจะเฝ้ารอในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่กับคุณจริงๆ คุณถึงจะเขาเรียกว่าอะไรคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะ ผู้อ่านมองว่าแบบนั้น ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีนะคะ ประเด็นเนาะกับคนชาวธาตุลมก็ได้นะคะ มิถุนตุลกุมเนาะ อาจจะเข้ามาเนี่ยแล้วรู้สึกว่าทำให้คุณแบบชอบเขามาก คุณอาจจะเคยชอบเขามากนะคะ ที่ผ่านมาเนาะ แต่พอเขาเนี่ยมาแล้วแบบว่าทำให้คุณแบบไม่สบายใจหรือว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะไปต่อได้ละ อืม คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะแบบว่าเจอแต่ความรักที่คุณ คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวอะ เอางี้ดีกว่านะคะ The Lover คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณมีความสับสนในตัวเองค่อนข้างเยอะ มีความขัดแย้งอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตีกันอยู่ในหัวค่อนข้างเยอะว่า เอ๊ะ คือเขาเข้ามาเนี่ยเขาคุยกับคุณคนเดียวไหมอะไรอย่างเงี้ย ที่ผ่านมาเนาะสำหรับคุณคนโสด ผู้อ่านมองว่าตอนนี้มันก็เลยทำให้คุณน่ะกล้าๆกลัวๆเนาะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง จะเอายังไงกับชีวิต คือตอนนี้คือแบบขอ take time ขอใช้เวลา ถ้าคนที่เข้ามาคุณก็จะไม่เร่งรีบอะไรทั้งนั้นนะคะ คนที่เข้ามาขอให้เป็นคนที่จริงใจต่อไปจากนี้นะคะเนี่ย Queen of Swords ตอนนี้ใครเข้ามาคุณก็จะตั้งแง่กับเขา เพราะคุณเป็น Queen of Swords คุณรู้สึกว่าคุณปิดใจพอสมควร ถ้าใครที่จะเข้ามาตอนนี้ ผู้อ่านมองดูว่าคุณนะคะจะปิดใจเหมือนกับว่าถ้าเข้ามาแล้วเข้ามาแนวแกมแบบเล่นๆหมาหยอกไก่เงี้ยคุณไม่เอาเลย คุณต้องการคนที่จริงใจกับคุณเท่านั้น มั่นคงชัดเจนเข้ามาแล้ว ชัดเจนว่าจีบคุณจริงๆ ชอบคุณจริงๆ อันเนี้ยคุณถึงจะยอมเปิดใจให้กับเขา ถ้าใครที่เข้ามาไม่จริงจัง มองดูว่าชาวราศีตุลคุณจะหนีห่างนะคะ ถอยห่างออกจากเขาทันทีนะคะ เพราะคุณต้องการคนที่จริงใจเท่านั้นนะคะ แล้วผู้อ่านมองดูว่าถ้าคุณเจอคนคนนั้น คุณก็จะโอเค เริ่มต้นใหม่ และยอมที่จะสานสัมพันธ์กับเขานะคะ เป็นหนึ่งดาบ แต่ว่ามันไม่ง่ายสำหรับคุณในตอนนี้ เพราะว่าคุณเป็นแฮงแมนไง คุณรู้สึกว่าคุณน่ะรอคอยคนที่ใช่จริงๆ ถ้าคนไม่ใช่เนี่ย คุณไม่เปิดใจเลยนะ ตอนเนี้ยคุณค่อนข้างแบบเอาใจไปคิดเรื่องอื่นนะคะ คุณอาจจะคิดถึงเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสำเร็จ แต่คุณจะแบบไม่โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องความรักมาก ค่อนข้างปิดใจเนาะ สำหรับชาวราศีตุลในช่วงพลังงานกรกฎาคมนี้นะคะ คุณอาจจะปิดใจกับความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาใหม่ๆ แต่ผู้อ่านมองดูว่าคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่า Queen of Wands ก็ขึ้นเนาะ ราชินีถือไม้เนี่ย บ่งบอกว่าคุณนะต้องการที่จะโฟกัสไปในสิ่งข้างหน้า คุณต้องการที่จะ move on นั่นเองอะ กับเรื่องราวเดิมๆนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะ คุณต้องการที่จะหลีกหนีความทุกข์ความไม่สบายใจนั้น และคุณก็ต้องการที่จะโฟกัสในเรื่องงาน เรื่องชีวิตส่วนตัวของคุณ มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ ผู้อ่านมองดูว่าคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องชีวิตใหม่ของคุณนะคะ เพราะคุณต้องการที่อยากจะมีความสุขอะ ไม่อยากทุกข์ ไม่อยากเศร้าอีกแล้วนะคะ ถ้าคนที่เข้ามาไม่จริงใจกับคุณ คุณก็ไม่อยากจะแบบว่าไปสานสัมพันธ์อะไรทั้งนั้น แต่ผู้อ่านมองดูนะว่าเดี๋ยวคุณก็จะมีคนใหม่เข้ามานะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้นะคะ ธาตุไฟก็ได้แก่ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่าชาวธาตุลมนะคะ อาจจะเข้ามาเป็นพลังงานเนี่ยเร็วๆนี้แหละ ภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ ไม่เกินนี้เนาะ เขาอาจจะเข้ามาทางด้านสื่อโซเชียลก็ได้นะคะ ที่คุณทำงานอยู่หรือเอ่อจากเพื่อนฝูงในโซเชียลในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ โลกออนไลน์ของคุณเนี่ยแหละนะคะ อาจจะเข้ามาทางด้านการงานก็ได้ โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ แล้วคุณก็อาจจะเริ่มเปิดใจก็ได้ ถ้าคิดว่าเขาแบบเออ ก็มีความจริงใจอยู่ในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าคนที่ไม่จริงใจเนี่ยเข้ามาเนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้ชาวราศีตุลคุณอยากจะเลี่ยงและอยากจะแบบเหมือนกับว่าหลีกหนีเนาะกับความสัมพันธ์ที่มันแบบจอมปลอมอะเอางี้ดีกว่า ถ้าความสัมพันธ์เฟกๆเนี่ยคุณไม่ต้องการ เอางี้แล้วกันนะคะ แต่ผู้อ่านมองดูว่าคุณจะได้เจอกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดีนะ เพราะว่าคุณน่ะได้เรียนรู้แล้วไงว่าคุณผ่านอะไรมา อะไรที่ไม่ดีคุณรู้แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ การเริ่มต้นใหม่ของคุณในครั้งนี้ คุณจะรอบคอบนะคะ คุณจะรอบคอบและคุณจะมีสติมากขึ้นในการใช้ชีวิตและในการเริ่มคุยกับใครสักคน คุณจะไม่ผลีผามอีกต่อไปแล้วนะ อืม มาดูดีกว่าว่าไพ่ Ask Angel นะคะ อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีตุลกันบ้างคะ เอ่อ ขอหนึ่งใบนะคะ โอ้ success เห็นไหมคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการนะ ชาวราศีตุลผู้อ่านมองว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ขอให้คุณน่ะมีสตินะคะ ในการใช้ชีวิตในช่วงนี้ให้มากๆนะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีตุล Communicate clearly อ่า เห็นไหมคะ ตรงกับที่ไพ่หลักบอกเลยว่าถ้าใครที่เข้ามาแล้วทุกวันนี้ถ้าไม่จริงใจกับคุณ คุณก็จะปิดใจทันที ถ้าเขาเข้ามาแล้วสามารถสื่อสาร คุยกับคุณแล้วเป็นคนที่มั่นคงดูจริงใจไม่หล่อแหละหรือไม่ได้มาเล่นๆเนี่ย ถ้าเขาสื่อสารเคลียร์แล้วคุณกับเขาคุยกันรู้เรื่องคุณก็อาจจะเปิดใจกับเขาเห็นไหมคะขอให้คุณเปิดใจค่ะใครเข้ามาเนี่ยก็ต้องคุยกันก่อนนะคะคุยกันให้เคลียร์ว่าเขาเข้ามาแล้วเขาเป็นยังไงนะคะไพ่อาจจะบอกว่าให้คุณลองสื่อสารดูนะคะไม่จำเป็นต้องปิดใจไปซะทีเดียวเนาะแล้วคุณจะพบความสำเร็จแน่นอนนะคะอย่างที่ไพ่ขึ้นมาเนาะอืมไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะคะชาวราศีตุลมาดูกันว่า Love Oracle อยากจะบอกอะไรแนะนำอะไรบ้างคะ Karmic Relationship ไพ่บอกว่า feeling อะไรที่คุณเคยผ่านมาที่มันไม่ดีนะคะให้คุณทิ้งมันไปเสียนะคะความรักที่เคย toxic ทำคุณคนโสดไม่โอเคนะคะให้ชาวราศีตุลลืมมันออกไปเนี่ย letting go นะคะไพ่บอกว่าให้คุณลืมมันไปความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าไม่ต้องเอามาใส่ใจนะคะคุณกำลังจะ move on แล้วนะคะราชินีไม้บอกว่าตัวคุณเองจะมีการ move on มีการเริ่มต้นใหม่ไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีแล้วคุณจะประสบความสำเร็จขอให้คุณมีความเชื่อนะคะไว้เสมอ อย่างนั้นถ้าคุณมีความเชื่อผู้อ่านมองดูว่าทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่คุณคิดผู้อ่านผ่านจุดนี้มาแล้วนะคะเรื่องเอ่อพลังงานดึงดูดเนี่ยสำคัญมากถ้าทุกท่านมีความเชื่อมีความศรัทธา นะคะว่าคุณจะ ผ่านมันไปได้เริ่มต้นใหม่ได้ไม่ว่าเรื่อง อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตคุณนะคะคุณจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนนะคะผู้อ่านนะคะเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีตุลนะคะขอให้ทุกท่าน ผ่านเรื่องที่ไม่ดีและผ่านความ โศกเศร้าที่ผ่านมาให้ได้นะคะอะไรที่ไม่ดีก็ปลดปล่อยมันไปให้หมดนะคะเป็นกำลังใจให้มากๆจริงๆสำหรับชาวราศีตุล นะคะคุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ได้อย่างแน่นอนและประสบความสำเร็จด้วยนะคะไพ่ Archangel ก็มาบอกคุณแล้วว่าคุณจะ success นะคะโอเค อันนี้ก็เป็นภาพรวมโดยกว้างนะคะไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าจะเป็นดวงส่วนตัวของใครขอให้ทุกท่านเปิดใจกว้างๆมากๆนะคะก็ยังไงก็แล้วแต่ผู้อ่านนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเสมอ นะคะขอให้ทุกท่านพบความรักที่สมหวัง นะคะและฝากติดตามนะคะ Pentacle Star เป็นกำลังใจให้กันไปอย่างนี้นานๆนะคะสวัสดีค่ะ